โน่นตัวนั้นมันเผือกเลยเห็นไหม อืม
สวัสดีค่ะ แม่ตูนกับน้อง วันนี้ก็มาให้อาหารปลาเป็นปลาอะไรคะป๊าป๊า
นี่เป็นปลาสวายนะ
ปลาสวายตัวใหญ่ ใหญ่เกือบพอๆกับน้องทาร์ปเลยอะดูดิ ปลาตัวใหญ่มาก อันนี้ก็อยู่ตรงไหนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรที่เราอยู่ตลาดท่านาเนอะ
นครชัยศรี
นครชัยศรีคืออยู่บ้านมันก็เบื่อ ก็เลยหาที่โล่งๆให้เขาได้มีกิจกรรมเนาะ ดูดิชอบมีความสุข นั่งรถมาคุยทั้งตลอดทั้งคัน
ตลอด
ทั้งทางเออ
ตลอดทาง
ตลอดทาง
หมามีนี่ยังไงเนี่ย
งง
นั่งรถมาทำไมนะ
คุยตลอดทางเออ
ว่าไงลูก อ้าวกินขนมปังแทนปลาแล้วเหรอลูก
เฮ้ยเฮ้ย กินไม่ได้ของปลา ปลาให้ปลา
กัปตันจะกินขนมปังปลาแล้วเหรอลูก
ปลาให้ปลา ปลาทับกินไม่ได้
ให้ปลาทับกินไม่ได้ลูก
นี่ต้องให้อย่างนี้ทับดูแม่ให้นี่ นี่ต้องอย่างนี้ ดูครับ ดูต้องให้อย่างนี้สิ นี่ถึงจะมา เป็นไงโอ้โห โอ้โหป๊าป๊า โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับคะมันแยกกัน
ไงครับครับมันมีให้หมดเลย
ไม่ให้ทับเลย
โน่นดูเรือซิ่งมาแล้วครับนู่น โน่นดูเรือซิ่งมาแล้วนู่นเห็นเปล่า
เจตสกีเจตสกี โอ้ทับนู่นเรือเรือ
โอ้ครับดูเรือซิ่งนู่นเห็นเปล่า
เรือ
อ้าว
เรือ บ๊ายบายเราบ๊ายบาย เรือ เรือเรือซิ่ง
มาลูก ไม่มีปลาตะเพียนหางแดงด้วยนะมีปลาตะเพียนหางแดงแต่พอเวลาปลาสวายมาเยอะๆปุ๊บ
มันก็ไป
ปลาตะเพียนมันก็จะหนีแล้วเออ เขาเรียกตะเพียนทอง ไม่รับครับ
แม่ขโมยให้หมดเลย ถ้าเป็นเศร้าเลยป๊าป๊าเหลือนิดเดียว
ดูทำหน้าจะเซ็งมากเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ย
เยอะมากเลยเนาะให้ยังไงมันก็ไม่อิ่มหรอกเนาะ
อืม
ตัวมันใหญ่พอๆกับอาทาร์ปเลยอะถ้าทาร์ปลงไปนะมันก็กินทาร์ปทาร์ปหมดแน่เลย
ครับไม่เหลือแน่เลยลูก
ปลามันกินคนไหมเนี่ยต้องลองดู หนึ่งสอง ขากลาง
หน้าทิ่ม
ขากลางไม่กลัวแม่จะเอาทาร์ปทาร์ปลงไปได้ยังไงอะ อ่ะให้ปลา กอดไว้กอดไว้เดี๋ยวเป็นอาหารปลาแทนอ่ะ ให้ปลาให้หมดเลย
เรียกด้วย โอ้ยมีการกวักเรียกปลาแล้วปลามันจะรู้เรื่องเหรอลูก
อืม ทำการไล่มนต์ เออ
นู่นตัวนู้นมันเผือกเลยเห็นไหม อืม เผือกโดนกบไปด้วยนี่เลยสีดำๆนู่นน่ะสวายเผือกอยู่นู่นเห็นไหม อันนี้เขาเรียกสวายด่างหรือเปล่า น่าจะได้ราคาเหมือนกับต้นไม้ด่างนะ ใช่ไหม
ก็ไม่ด่างนะมันขาวไปเลย
นู่นไปนู่นแล้วหนีไปนู่นแล้ว มันมาอีกแล้วทับด้วยเห็นไหมสวายเผือกนู่นนู่นมันมาแล้วทับ ทับนู่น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 เห็นไหม นู่นย้อนให้เขาหน่อยดิเห็นไหม โอ้ตัวขาวเลย ตาไหวไหมลูก ดูสิเห็นไหม โอ้ตัวมันใหญ่มากเลยเนี่ย ตัวมันใหญ่มากๆเลยโอ้น้ำก็เดินมาถึงข้างบนเลยครับ โอ้โหดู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 
ก็ตื่นเต้นนะเนี่ย
โอ้ มันมาอีกแล้วเห็นไหมตัวสีขาวนู่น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 
อ้าวกิน อ้าวกิน
กินเข้าไปกินเข้าไป นู่นดูนกเลย
นกนก
นกมันจะโดนปลากินไหมนะ ไปแล้ว
ต้องถามว่านกมันจะกินปลาไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาดูปลาสั้นๆเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูก่อนว่าทาจะมีกิจกรรมอะไรทำบ้างวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
ตามไปบายเพื่อนๆยังโอ้บายบายด้วยโอ้โหอารมณ์ดีแล้ว
ย บ๊ายบาย เออ
จ้าจ้าจ้า
อ้าวบอแบ บอแบ ทำนี้เลย